ปล่อยผมไปเถอะนะจริงๆปล่อยผมไปเถอะ โอ้ให้มันจบๆนะขอร้องแหละให้มันจบๆแต่มันจะจบแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยให้มันจะจบเถอะนะเนี่ย Let's go จะจบแล้วคนดูจะจบแล้วอย่าลีขอร้องเลยอย่าลี โอ้ยป้าเวได้บอกว่าอย่าลีอย่าลีนะหูแตกแล้วว่าถามจริงแต่ว่ามันไม่จบหรอกเกมเนี่ยฮัลโหลมันจะจบชาติเลยอะถามจริงที่มันไม่จบจริงก็เพราะลีกันนี่แหละเฮ้ยโอ้ คือทำเหมือนแบบเล่นไม่เก่งอย่างเงี้ยเพื่อจะหลอกเอาตังค์ป้าเนี่ยผมก็รู้สึกผิดไงที่ผมทำไม่ดีออกไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่อยากให้ป้าโดนหลอกอ่ะแค่นั้นเองป้านะป้าเลิกรีผมเถอะจริงๆผมเก่งอยู่แล้วเล่นเกมอ่ะอย่าทำผมป้า โอ้ยหมดป้าก็เหลือคนอื่นนะฮัลโหลนะบอกว่าหลอกหลอกหลอกอยู่เนี่ยยังจะรีกันอีกเนี่ยมันไม่จบเลยว่ะเกมเนี่ย เลิกรีกันได้แล้วไอ้พวกคนดูเนี่ย มันเล่นมา141แล้วว้าย สักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งรีอีกนะฮัลโหลนะไม่ต้องเล่นหรอกเกมอย่ารีอย่ารีนะฮัลโหลโอ้
ไว้มาโดให้กำลังใจตอนใกล้จบนะครับ
ครับให้กำลังใจถ้าให้กำลัง
จอนหำ ดำควยเละ
โอ้ยเจริญพรถวญาติโยมมันไม่ได้ไปเลยหรอกว่าฮัลโหล เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าลีอย่าลีเห็นไหมความลำบากกันแต่ละรอบมันก็จะไปได้เนี่ยคนดูเองเนี่ย อย่านะเว้ยอย่าได้อยู่พอแล้วป้าพอแล้วป้าผมเป็นคนดีป้าเดี๋ยวถ้าผมชนะได้เดี๋ยวผมจะจุ๊บป้าเลยอะอันนี้จริงๆผมจะจุ๊บให้ป้าเลยจริงนะแต่ต้องให้ผมชนะก่อนป้าต้องให้ผมชนะก่อนโอเคไหมป้า ให้ผมชนะก่อนให้ผมชนะก่อน ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ ใจเย็น ต้องให้ผมชนะก่อนนะป้า ใจเย็นคุณดูอย่าลีอย่าลีขอร้องแล้วขอร้อง คือแบบเล่นไปแล้วก็แบบโดดพลาดแล้วก็ล่วงใหม่แบบเนี้ย คือมันต้องได้ไงน้อง นี่มันไม่ได้ไง บอลว่ะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยอยากเริ่มใหม่เหลือเกินตอนเนี้ย ได้ปะ ได้ปะน้อง ได้ปะน้องรัก ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะน้อง ไม่ถึงว่ะ เจริญพร กำเนิดไปแล้วทีนี้กำเนิดไปแล้วฮัลโหลได้มีแต่คนดูนี่แหละไก่เองเนี่ยถ้าคนดูไม่รีผมเนี่ยมันก็จบตั้งนานแล้วโอ้ย สุดยอดนะสุดยอดนะเล่นมาเล่นไปวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่เนี่ยโอ้ยป่าเวรอะไรง่ายถ้าป่าไม่รีผมมันก็จบนานแล้วเลิกจองเวรผมแต่ว่าฟักยอด